นึกอะไรไม่ออกบอกรองคริสน่าจะเป็นสโลแกนประจำตัวของพันตำรวจโทคริสปริยเกตตำรวจพ่อบ้านคู่ใจของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองคริสโผล่มาที่สน.ปทุมวันใช้ชื่อนำหน้าตัวเองว่านายแจ้งความร้องเรียนแบบตีลูกระนาดกล่าวหาด้วยรายชื่อยืดยาวเป็นหางว่าวตั้งแต่บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรพลตำรวจเอกสราวุธการพาณิชย์รองผบตรพลตำรวจโทนพวัฒน์อารยางกูลรองจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีธวัชชัยนาคฤทธิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามและนายตำรวจอีกจำนวนมากระบุว่าตำรวจเหล่านี้อาจกระทำความผิดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และอื่นๆ เนื่องจากมาสอบสวนเอาผิดทางวินัยร้ายแรงกับตนเองอยู่ข้างเดียวไม่ยักไปสอบสวนเอาผิดตำรวจข้าราชการกรมอื่นและคนทั่วไปอีก สามสิบสาม คนซึ่งมีพฤติกรรมรับเงินเว็บพนันจากบัญชีม้าเช่นกัน รองคริสอ้างว่าตัวเองและนายโจ๊กไปยื่นเบาะแสพฤติกรรมของคนทั้ง สามสิบสาม คนเหล่านั้นให้คณะกรรมการสอบสวนทางวินัยไปเรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งตั้งคำถามว่าทำไมไม่สอบสวนคนเหล่านี้ให้พร้อมๆกับคดีของเขาไปเลย ความเคลื่อนไหวนี้ของนายคริสปริยเกตใครก็มองออกว่ามีเจตนาจะป่วนกระบวนการสอบสวนทางวินัยร้ายแรง หวังผลให้เกิดการยื้อเวลาออกไปสำนวนในหนังสือร้องเรียนอ้างข้อกฎหมายโน่นนี่นั่นทียิบเหมือนหนังสือร้องเรียนสารพัดเรื่องของบิ๊กโจ๊กอย่างที่ผ่านๆมาทุกประการจนน่าเชื่อว่าในคริสเองไม่ได้เขียนคำร้องเหล่านี้ด้วยตัวเองแค่มาทำหน้าที่ตามใบสั่งอย่างที่เคยทำมาครั้งแล้วครั้งเล่า จะเห็นว่าบิ๊กโจ๊กใช้งานรองคริสหนักกว่าใครในการต่อสู้คดีรับส่วยและฟอกเงินจนอาจลืมคิดไปว่าถึงตอนนี้รองคริสเต็มไปด้วยรอยแผลกระดำกระด่างไปทั่วตัวจนแทบไม่เหลือเครดิตความน่าเชื่อถือใดๆแล้ว คำถามที่ต้องย้อนถามไปยังรองคริสก็คือแล้วทำไมการสอบสวนวินัยคนทั้ง สามสิบสาม คนที่ถูกรองคริสกล่าวหาต้องกระทำพร้อมกันกับคดีบิ๊กโจ๊ก ในเมื่อบิ๊กโจ๊กรองคริสและคนอื่นๆโดนจับกุมคดีอาญาก่อนใครแถมการรวบรวมหลักฐานเส้นทางการเงินก็ดำเนินการทางลับมาก่อนเป็นปีๆ ตัวเองเพิ่งร้องเรียนคนอื่นแต่มาโวยวายให้เร่งสอบพร้อมกันในแง่ไทม์ไลน์มันคงไม่ใช่ อีกทั้งเบาะแสเส้นเงินต่างๆที่รองคริสกล่าวหาคนโน้นคนนี้ก็น่าสงสัยจะเป็นข้อมูลที่ได้มาโดยไม่ชอบเพราะมันลอยลมมาจากไหนไม่มีใครรู้ไม่มีหน่วยงานฝ่ายสืบสวนไหนๆไปรวบรวมมาตามขั้นตอนแต่มาโผล่ใส่มือรองคริสเลยเช่นเดียวกับที่เคยโผล่ไปอยู่ในมือม้าใช้ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดด้วยข้อมูลชุดเดียวกัน เบาะแสเหล่านั้นมีลักษณะคล้ายการแบล็กเมลมากกว่าจะเป็นหลักฐานอย่างเป็นทางการ เมื่อพิจารณาถึงตำแหน่งล่าสุดของรองคริสคือรองผู้กำกับปราบปรามสภ.พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการจะเห็นเลยว่าตำแหน่งตำรวจโรงพักแบบนี้ไม่มีปัญญาที่ไหนจะไปสืบหาเส้นทางการเงินจากเว็บพนัน นอกจากจะมีคนชงให้มาทั้งดุ้น ตัวคนชงก็ไม่แคล้วจะเป็นตำรวจสีเทาที่ไม่มีอำนาจหน้าที่แต่รู้มาก ดูแล้วเป็นพฤติการการดิ้นเฮือกสุดท้ายของอดีตตำรวจที่เนื้อตัวมอมแมมสกปรก ดิ้นเพื่อประวิงเวลาด้วยความหวาดผวาว่าผลสอบสวนทางวินัยร้ายแรงอาจสรุปแบบจัดเต็มคือให้ไล่ออกริบเครื่องราชงดบำเหน็จบำนาญคราวนี้บิ๊กโจ๊กรองคริสจะไม่แค่ออกจากราชการไว้ก่อนแต่จะเป็นการออกจากราชการถาวรไปไม่กลับหลับไม่ตื่น